พาน้ำตาลไปหาหมอ เออไม่ต้องขู่ลูกไม่ต้องขู่ อืมน้ำตาลไม่ต้องขู่ลูก เออเดี๋ยวแม่ เออเดี๋ยวแม่พาไปแม่พาไปหาหมอลูกแม่ไปหาหมอนะน้ำตาลไอ ไอมากเลยนะเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอนะลูกนะ อืมรอพี่คิมก่อนพี่คิมก็ไม่สบายโอ้ย พี่คิมก็เป็นไข้ น้ำตาลไปหาหมอ เสียงไม่มีเลยลูก เสียงหนูไม่มีเลย โอ้โหเสียงไม่มีลูกอยู่ในนี้ก่อนนะลูกนะ น้ำตาลตรงนี้ลูกน้ำตาลอยู่ตรงนี้นะคะลูก เออไปหาหมอนะลูกนะเสียงไม่มีนะลูกไอมากจนเสียงไม่มีนะลูกนะ อืมพี่คิมพาไปพี่คิมก็ไม่สบาย เป็นกันทั้งบ้านเลย พี่คิมพาไปแม่เพิ่งทำงานเสร็จเดี๋ยวไปมืดหน่อย อืม หาหมอนะลูกนะน้ำตาลคนเก่งนะลูกนะ อืม เสียงเขาไม่มี ไอจนเสียงไม่มี จ๋า หาหาหมอลูกหาหมอนะลูกนะ เออให้หมอดูนะลูกนะหนูเป็นอะไรนะลูกนะ โอ้หนูเป็นหวัดเหรอคะลูกอืมเสียงไม่มี เดี๋ยวถึงแล้วลูกเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวถึงแล้วนะ เออไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องนะลูกนะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วถึงแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไงโรงพยาบาลเห็นไหมโรงพยาบาลอยู่นั่นเห็นไหม นี่ ต้องไปกลับรถก่อนโรงพยาบาลอยู่นี่ ต้องไปกลับรถก่อนนะพี่คิมกลับรถก่อนนะลูก กลับรถไกลอยู่เหมือนกัน กลับรถก่อน ไม่งอแงนะลูกนะ น้ำตาลคนเก่งของแม่นะลูกนะหนูเก่งนะลูกนะ <coughs> ดีนะที่แม่จับน้องได้ น้องไปนอนอยู่หลังบ้านซอกหลังบ้านไออยู่ทั้งคืนเลยแม่ได้ยินเสียงเมื่อคืนเนี้ยไอทั้งคืนเลย น้องไปอยู่ซอกหลังบ้านแม่ห่วงน้องมากเลยดีนะที่น้องวิ่งกลับมาบ้านที่แม่เรียกอ่ะ วิ่งกลับมาบ้านแต่กินข้าวได้กินข้าวได้ปกติ แต่ทีเนี้ย น้องไอมากแม่ก็เลยเนี่ยพอแม่เย็บผ้าเสร็จแม่รีบพาน้องมาหาหมอเลย หาหมอนะลูกนะคนเก่งของแม่นะคะ กลับรถแล้วกลับรถแล้วเนี่ยกลับรถแล้ว พี่คิมกลับรถแล้ว เดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวพี่คิมขับรถ พี่คิมแม่ก็เพิ่งให้กินยาไปเมื่อกี้ แม่เอายาพาราให้กินเมื่อกี้พี่คิมบอกปวดหัวมากไม่รู้เป็นอะไร กลับรถแล้วนะแป๊บนึงถึงแล้วนะลูกน้ำตาลนะเดี๋ยวพี่คิมขับรถ ใกล้ถึงแล้วครับ เที่ยวมาโรงพยาบาลยังก็เที่ยวไป ทำงานอย่างนั้นแหละแม่ก็ <laughs> เที่ยวมาบ่อยมาก <laughs> เที่ยวมาโรงพยาบาลอีกแล้ว นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วลูกถึงแล้วน้ำตาลถึงแล้วลูก ถึงแล้วลูกเออน้ำตาลแม่เก่ง นี่ถึงแล้วเห็นป้ายแดงๆแล้ว นี่โรงพยาบาล นี่ถึงแล้ว โรงพยาบาลสัตว์เอกชัยถึงแล้วครับ แล้วครับอืม อืมเดี๋ยวกลับบ้านนะกลับบ้านนะลูกนะหมอบอกว่า เหงือกอักเสบค่ะ โรงพยาบาลนะครับผมอยู่โรงพยาบาลครับ กลับบ้านนะลูกนะ แล้วกลับแล้ว กลับแล้วเออกลับแล้วลูกกลับแล้วลูกเออกลับแล้วลูก กลับบ้านแล้วลูกกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะ เอ้าทำไมผ้าทับหนูอย่างเงี้ยลูก โอ้ ทำไมผ้าทับหนูอย่างเงี้ยคะลูก อืออือ ผ้าทับหนูอ่ะลูกโอ้ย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  อืม หมอให้ยาแก้ ฆ่าเชื้อแล้วก็ยาแก้ไอ ยาแก้หวัดมานะคะ ตอนแรกหมอบอกว่าจะเอ็กซเรย์ไหมแม่เลยบอกว่ายังไม่เอ็กซเรย์ดีกว่าเนาะหมอก็เลยบอกว่าเอายามาให้กินห้าวัน ห้าวัน แล้วก็ถ้ากินยานี้แล้ว ยังไม่หายแล้วก็กลับไปเอ็กซเรย์ดูนะคะเพราะว่าปากน้ำตาลนี่จะ อักเสบเนาะเพราะไอ ช่วงปากก็เลยอักเสบนะครับเนาะนี่พี่คิมขับรถกลับแล้วครับ นะครับอืมคนเก่งของแม่นะลูกนะน้ำตาลคนเก่ง กลัวเหรอลูกหนูกลัวเหรอคะลูกไม่กลัวลูกไม่กลัวนะคะนั่งรถเที่ยวเหรอคะลูก นั่งรถเที่ยวเหรอคะ อืม นั่งรถเที่ยวนี่รถติดยาวเลย อืมนั่งรถเที่ยวเหรอลูกน้ำตาลน้ำหนักแค่สามกิโลกว่าๆเองนะคะน้ำตาลตัวเบามากเลยนะ สามโลกว่าๆนะคะห่างห่างกับโชกุนนี่ครึ่งต่อครึ่งเลย สามโลกว่าๆเนาะแม่จะไม่ปล่อยหนูออกไปข้างนอกนะลูกนะ เดี๋ยววันนี้ให้อยู่ในกรงกลางวันก็เอาเข้าไปอยู่ในห้องนอนในบ้านในห้องในบ้านนะ แล้วก็กลางคืนให้อยู่ในกรงนะลูกนะ อืม มันเก่งของแม่นะลูกนะเดี๋ยวก็หายนะลูกนะ น้ำตาลแม่เก่งนะคะลูก ตาลแม่เก่ง เห็นไหม เก่ง ตาลแม่เก่ง ตกใจตกใจ ตกใจเออ เออ เออมองใหญ่เลยมองใหญ่เลย มองทางใหญ่เลย อืม เดี๋ยวก็หายนะลูกนะกลับไปหม่ำข้าวก่อนเนาะยังกินข้าวได้อยู่นะแต่ไอมากแค่นั้นเอง บอกว่าถ้าไม่ดีขึ้นต้องกลับมาเอ็กซเรย์ปอดดู นะกลับบ้านกลับบ้านครับอืม คนสวยของแม่ บ้าน <coughs> มาถึงบ้านภารกิจอันดับแรกก็คือให้ข้าวเด็กๆเสร็จแล้วแล้วป้อนยานี่ สามสหาย นี่ โชกุนสามสีน้ำตาลค่ะไม่ต้องแยกเขียนชื่อไว้เนาะแม่คนขี้ลืมเนาะอันนี้เนี่ยเตรียมใส่นี่ละนี่ก็คือของสามสีป้อนสามสีก่อนอันดับแรกนะครับ ป้อนยาสามสีก่อนนะครับผม กินข้าวแล้วป้อนยานะลูกนะป้อนยาก่อนนะลูกป้อนยาก่อนนะคะ หม่ำยาก่อนนะคะลูก หม่ำยาก่อนนะคะคนเก่งของแม่นะ อืมอืมคนเก่งคนเก่งนะติ้ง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  อืมคนเก่งคนเก่งไม่ดิ้นนะคะลูก อืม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 ไม่ดิ้นนะคะไม่ดิ้นนะคะ โอ้ยติ้ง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  เออหม่ำแล้วใช่ไหมลูกหม่ำยังหม่ำยังหม่ำกินไปยังกินไปยังโอ้กินไปยังลูกกินไปแล้ว เก่งมากเก่งมากโอ้กินไปแล้ว กินไปแล้วเม็ดหนึ่งยังเหลืออีกเม็ดหนึ่งนะ เหลืออีกเม็ดหนึ่งนะคะ อีกเม็ดหนึ่งนะคะลูก อืมอีกเม็ดหนึ่งนะคะ เออเม็ดหนึ่งนะคะลูก จ้าลูกอีกเม็ดหนึ่งนะคะ อืมเดี๋ยวแม่ทำไงดีอ่ะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะลูก อุ้ยตรงนี้นะคะลูก ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้อนยานะคะ ข้าวต้มกระโดดที ป้อนยาก่อนนะคะ อืมนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นะโอ้ยหาทางไม่ถูกเอาทางไหนอ่ะป้อนยาก่อนยาก่อน อืมอึ๊บอืมคนเก่งคนเก่งคนเก่งอึ๊บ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  อ่ะดึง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 คือลงยังคือลงยังโอ้โหเก่งจังเลยลูกเก่งมากหยอดตาปังปอนนะลูกนะ หยอดตานะครับลูกอืมหยอดตาลูกนะครับ อืมอืมหยอดตาก่อนนะครับลูก อืมอืมโอ้ยังไม่หยดใส่ตาเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยว ตาแม่ทำไงเดี๋ยวก่อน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  อืม อืมอืม อืมหยอดตาลูกตาจะได้หายเจ็บนะลูกนะ อืมหลับตาไว้แป๊บหนึ่งลูกหยอดแล้วหลับตาไว้แป๊บหนึ่งหลับตาไว้แป๊บหนึ่งนะครับลูกตาเจ็บนะครับ หลับตาไว้แป๊บหนึ่งนะครับลูก อืม อืมอย่าสะบัดลูกอย่าเพิ่งสะบัดลูกอย่าเพิ่งสะบัดนะครับตาเจ็บนะครับลูก อ่า หยดไปนะลูกนะอืมคนเก่งของแม่ ก็หายนะลูกนะยาก่อนนะครับลูก อึ๊บอึ๊บ ยานะครับลูก อืมคนเก่งของแม่ คุณคนเก่งป้อนยาง่ายใช่ไหมครับลูก ใช่ไหมครับเก่งมากลูกเก่งมาก เม็ดที่สอง เม็ดที่สองนะครับลูก อืม เก่งมากลูกเก่งมาก ลงยังลงยังลงยังลูกลงยังโอ้เก่งจังเลยลูก เม็ดที่สามนะครับเม็ดที่สามนะครับ เม็ดที่สามนะครับลูก อืม เก่งมาก เก่งมากครับลูกเก่งมากครับ เก่งมากครับลูก คนเก่งของแม่เก่งที่สุดเลย อันนี้อีกอันนึงนะลูกนะ อีกอันนึงนะครับลูก อึ๊บอืม โอ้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 ไม่ได้ขมเหรอลูกโอ้ไม่ได้ขมขมขมอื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 มโอ้ย อันนี้เอาหลุดออกมาน้ำตาลจะป้อนยากนิดนึง กัดแม่เลยแล้วเขาก็กระโดดตบแม่ด้วย ป้อนยากมากน้ำตาล อยู่ในกรงนะ อยู่นี่นะลูก ไม่ต้องงอแงนะคะ น้ำตาลคนเก่งนะลูกนะ กินยาไปแล้วป้อนยากมากเลยแม่เข้าไปอยู่ในกรงป้อนโอ้ยเขาก็โดดตบแม่ในกรง ถ้าไม่มี <laughs> นั่นเขาร้ายมากน้ำตาลอ่ะ กัดเลยกัดมือแม่เลย อยู่นี่นะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่เอาเข้าไปไว้ในบ้านนะลูกนะ จะได้ไม่เครียดนะคะลูกอยู่นี่นะ